เคล็ดลับผิวใสแบบ glass skin ฉบับเร่งด่วนค่ะ ช่วงนี้หลาย ๆ คู่นะคะกำลังวางแผนแต่งงานจะถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็เลยมาปรึกษาหมอนันหมอนันแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเจ้า dermotoxin นะคะ คือการใช้ botulinum toxin ค่ะ แปะบริเวณรูขุมขนที่กว้างๆนะคะ บริเวณหน้าแก้มค่ะ เพื่อลดความมันรูขุมขนจะกระชับขึ้นนะคะ แต่งหน้าติดหน้าไม่มันนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยจึ้งมากๆเลยค่ะ เขาจะไปทำงานนะคะ โดยการลดการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ ที่ผลิตเจ้าไขมันออกมาเนี่ยแหละค่ะ ก็แนะนำนะคะ เวลาไปฉีดริ้วรอยนะคะ ก็ฉีดตัวนี้ไปด้วยก็จะทำให้หน้าเนี่ยสวยเป๊ะมากขึ้น แต่ต้องระวังนะคะ ให้ฉีดกับหมอที่เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญเท่านั้น เพราะว่ากล้ามเนื้อใบหน้าเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อยกมุมปากนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อยิ้มค่ะ ถ้าฉีดเยอะเกินหรือฉีดผิดตำแหน่งเนี่ยอาจจะทำให้ยิ้มผิดปกติได้ค่ะ หลังฉีดก็เป็นตุ่มๆอยู่ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ก็อย่าเพิ่งโดนน้ำ หลังจากนั้น 2 อาทิตย์เนี่ยหน้าก็จะเริ่มใสแล้วก็เริ่มไม่มันแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เผื่อใครกำลังจะแต่งงานนะคะ หมอฝากไว้วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย